การที่เราเปิดบทสวดมนต์ทิ้งไว้มีประโยชน์อย่างไรฮะมันต้องเข้าใจว่ามันต้องเข้าใจเรื่องโลกวิญญาณนะทุกวิญญาณไปจากมนุษย์มนุษย์เนี่ยเวลาเพลินเนี่ยเราชอบเพลงหรือชอบอะไรก็ตามเพลินเนี่ยมันจะติดติดในอารมณ์นั้นใช่ไหมล่ะเพลงเนี่ยคนชอบฟังเพลงได้ยินมันก็นเริ่มขึ้นแล้ว เพราะวิญญาณมันไปจากมนุษย์นี้มนุษย์ที่ตายไปนี่ออกจากล่างเนี่ยส่วนใหญ่มันส่วนใหญ่เลยนะช่วงช่วงนี้นะมันตายก่อนกาหนดนะส่วนใหญ่เลยฮะตายตามอายุไขเนี่ยมีน้อยนะน้อยลงทุกวันด้วยเพราะเกิดจากโรคระบาดเกิดจากภัยธรรมชาติเกิดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยพวกนี้ยดาะนั้นคนจากตายแก่เนี่ย ค่อนข้างจะน้อยลงทุกวันเก <b> ็จะของมีพิษอะไรกินอะไรพวกเนี้ยทีนี้เวลาเขาออกไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นทุกข์พอออกปั๊บเนี่ยจะเห็นเลยขึ้นขึ้นเน่ยขึ้นโลกขึ้นธรรมมันจะรู้เลยนี่เวลาเปิดบทสวดเนี่ยมันจะมีความสุข มันจะมีความสุขถึงไม่ได้บุญก็มีความสุขนะมันก็จะมาฟังเพราะมันตลอดเวลาไงครับมันบรรเทาทุกข์ให้โลกวิญญาณก็จะนะมเนีย่ยเราเปิดบทสวดเนี่ยแลวส่วนที่ได้ก็คือพวกจาตุมทั้งหมดอะพวกนาคคุดยักษ์กุมพันอะไรพวกนี้พวกพวกเทวดาอากาศหรือไม่กับเทวดาที่ข้างบนที่เกี่ยวข้องกับเรา หรือสีเราหรือเทวดาที่ต่ออายุเขาจะน้อมมาสวดเพราะเราเปิดบทสวดเนี่ยคนทั่วโลกมันสวดตลอดเวลาไงสวดคนเดียวมันก็อยู่ในคลื่นเดียวกันเข้าใจไหมคนเดียวเนี่ยมันกลับมาที่บทที่เราสวดมันเป็นสายใหญ่ไงมันก็มันก็ได้ได้คนเดียวน,น้องมันคนเดียวนั่นแหละ ถ้าเขาสวดพร้อมกันเยอะๆดิญญาณมันก็น้อมมาพร้อมเยอะคือมันต้องสัมผัสให้รู้นะมึงจะรู้ว่าไอ้สวดมนเปิดบทสวดมน์แล้วมีประโยชน์อะไรคือพลังงานของคําสวดหรือเสียงบทสวดมีผลต่อทั้งมนุษย์ต่อทั้งวิญญาณต่อทั้งสัตว์เพราะอย่างเอาว่า <ฮะ S 1> สัตว์ ของบ้านหลายท่าน,นก็เวลาเราเปิดบทสวดมนต์เนี่ยหมาแมวก็จะมานั่งอยู่ใกล้ๆสเสียงสวดมนต์เนี่ยวิญญาณของสัตว์ค<ะ>รับพอออกจากร่างเนี่ยมันเข้าใจในมนุษย์เพราะว่ามันเป็นโทรจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นจิตอย่างเดียวไง<ะ>เวลาคุยกันเขาคุยกันโทรจิตเพราะนั้นสัตว์หรือวิญญาณทั้งหมดมันคุยกันได้แต่มนุษย์เนี่ยมี มีรูปมีนามใช่ว่าเวลาตายเนี่ยมันมีนามไม่มีรูปเป็นความรู้สึกเป็นอาติสมกายเป็นนามธรรมาออกจกากรูปธรรมเพราะฉะนั้นทุกเสียงเนี่ยมันมีพลังงานที่แตกต่าง<ม>กัน <ฮะ S 1> เหมือนเราฟังพระเทศก็เป็นแบบหนึ่งฟังคนด่าว่ากันมันก็เป็นเสียงเหมือนกันแต่เป็นพลังงานที่แตกต่างกันไปถูกมันเป็นขึ้น ความหมายความรู้สึกที่รับครับถ้าเป็นโลกวิญญาณเนะี่ยถ้าเป็นโลกมนุษย์ก็เหมือนกันถ้าเพลงสนุกมันก็จะถ้าชินมันก็จะน้อมไปครับถ้าไม่ชินมันก็ไม่น้อมที่หลวงตาบอกทุกศาสนาก็มีการสวรดมงฟังเสียง<ฮ>บทสวดบางศาสนาเขาสวดบางศาสนา,านี่เปิดลําโพงด้วย เวลาสวดเนี่ยโหไปไกลเลยครับเราะเคยผ่านโบสถ์คิสเขาก็สวดกันไพ่ล้อสวดะสวดกันเพาะเลยนะสวดนะเขาสวดกันคือการสวดมนต์คือการพักจิตเนี่ยครับสวดมนต์เนี่ยคือการพักเพราะมันอยู่กับขึ้นของพุทธมนต์มันไม่มีขึ้นทั้งโลกนี่ห่างจากกายกรรมวจีกรรมไงครับเหลือมโนกรรมแต่มันก็เพินแล้วก็ห่างแล้วไม่มีแล้วแล้วก็มีสายใหญ่ด้วย สวดทุกครั้งมีสายใหญ่ทุกครัง้งสวดทุกครั้งมีสายใหญ่ทุกครั้งสายใหญ่แห่งกรรมนี่แหละตัวสวดทักทปีหนึ่งเอาไม่ไปทางโลกเลยถ้าไปแล้วกลับมาสวดไปแล้วกลับมาสวดไปแล้วกลับมาสวดอย่างกินนอนสวดนมนนะ่ะใช้ปีหนึ่งสายใหญ่ตรงนั้นมันมากขนาดไหนเอาชั่วโมงหนึ่งกี่จบห้าสิบออกจะออกแล้วก็ต้องสวดตองไงต้องแผบ <c oughs> เพราะเขาไม่ทำอะไร เขาไปกินอนองตสดมนใช้เวลาปีเดียวนะตุไม่เอาสายใยตรงที่บันทึกไว้มาเป็นประโยชน์ไม่ใช่มไม่ใช่แสดงว่าจิตหาเรื่องหาเรื่องทางโลกหูหูหูเผือกตาเผือก<ม>อะไรประมาณเนี้แล้วจะกินยังเผือกเลย <laughs> ได้กินว่ากินใครอนะประมาณเนี้คือคือเผือกไม่หมดละ<ม>แล้วทนี้มันจะสายใยตรงนี้มันขาดแล้ว ขาดช่วงขาดช่วงสายใหญ่มันไม่ต่อสายใหญ่ไม่ต่อสายใหญ่ไม่ต่อมันก็จะเอามาเป็นประโยชน์ได้อย่างไงอ่ะตัวสังเกตผัวผัวเมด่ากันเนี่ยปั๊บสายใหญ่ขึ้นเลยฟลุบเลยครับเพราะตัวปัจจุบันมันดึงอดีตไงหน้าดําหน้าแดงนะใช่ไหมนีคม่คือสายใหญ่สายใหญ่แห่งกรรมวันนี้เราบปนทึกกรรมอะไรอ่ะ ทางตาหัวจมูกริ <te> ้งกายก็คือกรรมนะตั mm ้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะถูกต้องเลยทุกวันน่ะมันทึกอะไรอ่ะนั่นก็คือกรรมอย่างนี้คนที่เขาอยู่ด้วยกันทุกวันเขาก็ย่อมมีสายใหญ่ด้วยกันแทบจะตลอดอย่างนี้เโอ้โหเห็นหน้ากันยจงสลบเลยบางคนอยู่ด้วยกันเป็นร้อยชาติอ่ะโอ้หลวง หลวงพ่อสมัยหลวงปู่มั่นเนี่ยเห็น<ะ>ไหมสรบทั้งคู่เลยนะเพราะมันเขาเคยอยู่ร่ว,รวมกันมาเป็นร้อยชาติ<ะ>กันอยู่อะ่ะเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ตายจากกันไปอลองคิดดูเห็นกันเนี่ยได้ที่ไหนล่ะสายใหญ่แห่งกรรมเลยเหนียวแน่นนะโอ้โหเหนียวเลยเหนียวยีวาตังเม <laughs> คือเป็นคู่กันมาแบบเกือบทุกชาติเนี่ยนะถูกแต่ชาตินี้ท่านอาจารย์ทั้งหลายท่านกันยิ่วปีออกไปจากหมู่บ้านเลยฮะโอ้โหว่าจะต้องตัดสายใยแห่งกรรมไงครับเพราะสายใยในอดีตเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้วเราต้องกลับมาเจอใช่ไหมถูกฮะท่านถึงบอกว่าจะไปว่าใครเองว่าเนี่ยมันมันเวียนว่าตัเกิดพบทั้งสามไม่ไปไหนหรอก มันเจอกันแน่นอนเลยท่านบอกท่านถึงให้แผ่บ่อยๆให้ทรงอารมณ์บ่อยๆอารมณ์เมตตาบ่อยๆค่ะมันจะเป็นขึ้่นที่คนเห็นแล้วรู้สึกด,ดีอ่ะอเพราะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ถูกผิดเราก็ไม่รู้ใช่เราไปยุ่งกับใครไม่ได้หรอกในยุคนี้เอ้าไปยุ่งเขาทำไมอ่ะอย่างว่อา,งาอยู่นี่นะเขาให้กินนอนสวดมนต์หรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมครับคนที่ขางเนี่ยคนที่กรรมหนักมากเลยขางแปลว่าอะไรฮะรู้จักขางเอาคนอธิบายขางอ่ะฮะเ,เ,เออนั่นแหละหัห่วงก้างประมาณนั่นแหละอาขางทุกอย่างข,ขวางคลองเนี่ยนะประมาณนั่นแหละแล้วเขาขางทำไมฮะเอาคิดไปรู้กัเลยความเคยชินไงเราขางข ข้างแม้กระทั่งที่อ่ะที่กูนะเนี่ยอ๋อยึดเออเอาที่กูไม่พอข้างๆอ,อ,อีกอ่ะอน,นีเพื่อนกูนะเนี่ยจองไว้อันนี้ข้างในซีกูอ๋อมันไม่ใช่ของใครครับไม่ใช่บ้านเราอืมมันเป็นสถานที่ฝึกกรรมฐานพอมีคนมานั่งก็ขา,างแล้วเสียแล้ว ไม่จองไว้ก่อนนะฉันนั่งมาเป็นปีแล้วนะนั่งนี้ฉันนั่งมาเป็นเดือนนะฉันรุ่นใหญ่แล้วนะอะไรเงียโอ้เวลาตายไปครับอาจจะนั่งอยู่แถวนั้นอะโอ้โหเบาะนี่เขี้ยนเลยนะใช่ใครจับไม่ได้ขางเลยมันก็มาจากสภาวะการยึดติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะถูกคนที่ยึดติดอะไรมากๆเนี่ยมันจะปฏิบัติแล้วมันจะเบาได้ใช่ยึดติดในสิ่งที่ดีมันมันก็สุกอะ ถ้ายิ่งติตในสิ่งที่ไม่ดีมันก็เป็นทุกข์อ่ะมันอยู่ที่ติดอะไรอ่ะติดที่ดีก็ติดติดพระติดหลวงปู่ติดหลวงปู่เนี่ยแน่นอนเลยยังไงท่านก็ช่วยเราได้อยู่สวดมนต์มาปีกว่าแล้วเนี่ยหลวงตาคือทุกกตาที่สวดกว่านี่ อาหารทำสั่งได้ละถ้าตั้งใจที่ตุกตาอธิบายเนี่ยครับคือปีกว่าเขาบอกว่าเวลาสวดมนต์เนี่ยก็มีความเบาบ้างอะไรบ้างเพลินบ้างคิดว่าดีแล้วนีฮะคิดว่าตัวเองโอ้สวดมนต์โอเคแล้วแต่ทีนี้พอไปเจอเหตุการณ์หรือเจอเรื่องราวที่มันมากระทบกระเทือนเนี้ยมันก็กลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยนะฮะไม่ได้เพราะมันมันนอนอยู่ในใจครับ พอมาทางตาหัวจมูกริ้งกายกระทบปั๊บขึ้นมาเลยฮะครับอมานั่นแหละตัวเนี้ยที่เราจะเบรในอารมณ์หรือทำให้เรารู้เท่าทันได้ระงับได้โอโหต้องใช้เวลานะตุครับตุต้องขึ้นพรมแล้วล่ะนอนสวดไปเรื่อยๆจนอารมณ์เป็นพรมมันก็จะไม่ไม่ไปตามขึ้นรู้รู้อยู่แต่ไม่ไปไปไม่นาน แป๊บรู้แล้วก็กลับเพราะมันชินชินที่เราสวนน่ะสายใหญ่ตรงเนี้มันมากเวลาชินจนก really like. ระทั่งแม้เราไปไหนเนี่ยตัวจิตมันตัวรู้มันรู้ว่ามันจะมีปัญหาเนี่ยมันหลบก่อนแล้วครับหลบก่อนหลบไปอยู่กับลุงพ่อมั่งหลบแผลหลบระยดหลบมันมีวิธีการหลบของมันอยู่ เพราะถ้าเราไปในขึ้นที่เสียเนี่ยตัวเราเองเ่เสียเองเราเลยต้องรักษาอารมณ์ของเราให้กลับมาปกติคือถ้าเราไม่รักษามันก็เป็นอารมณ์ที่ตัดขึ้นที่ดีไงขึ้นที่ดีที่เรากระจายออกไปมันไม่ได้มันจะมัวมัวมันไม่เต็มคนที่อารมณ์พรมนี่หมายถึงว่าเขาอยู่กับใครก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ไดจะดีไม่ดีเขาสามารถ ไอ้นี้ได้หมดอยู่กับอยู่กับใครก็ได้อยู่ก็เสียงดังก็ได้อยู่ก็เสียงเบาก็ได้อยู่กับใครก็ได้หน้าเขาจะปกติหน้าเขาจะปกติเข้าใจไหมมันเขาสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์สภาวะขึ้นของตัวเองได้ใช่อืเราไม่แก้ไขคนอื่นไม่ได้หรอกแต่เราทรงอารมณ์อยู่กับพระบ่อย คือไม่ต้องไปอยากแก้ไขใครให้เขาได้นู่นนี่นั่น<ด>เรากลับมาปรับที่ตัวเราเองใช่แล้วปรับใครไม่ได้หรอก<ช>ต่างคนก็ต่างมีกรรมต่างคนก็อยากในสิ่งตัวเองอยากอ,<ช>อ,อ่ะเวลาสวดมนต์ต้องกำหนดหลวงปู่อย่างไรครับหลวงตาเนา ก็นึกสินเช่านก็สบไปด้วยไงจุบางคนบอกต้องนึกแบบนี้นึกอยู่ตรงนี้นึกซ้อนตรงไหนก็นได้ขอให้นึกครับนึกตรงหัวก็ได้ตรงอกก็ได้ตรงข้างก็ได้นี่ก็ได้นึกถึงหลวงปู่องค์เดียวหรือเราต้องนึกถึงองค์อื่นด้วยหรือนึกถึงพระจกักรพรรดิด้วยต้องนึกตลอดเวลาหรือนึกแค่ก่อนสวดได้ตอนสวดนะสวดอยู่ก็นึกได้ครับ เวลาไปไหนก็นึกได้หลวงปู่อยู่ข้างหน้าผมมีอะไรประทะไปก่อนนะครับประมาณเนี้ยหลวงปู่จัดการเลยนะก็ถูกแล้วท่านจะทําไม่ทาไม่รู้บอกท่านแล้วไง <vagy> หลายคนที่เขานึกแบบนี้พอนึกปุ๊บเขาก็จะเห็นรูปหลวงปู่ในอยู่ข้างหน้าเขาเลยก็ถูกอ่ะถ้าเขา,เ,ขาเห็นเขาก็จะเห็นน่ะถ้าหลวงปู่มาเนี่ยเขาก็จะเห็นน่ะ มันเห็นเพราะว่าเรากําหนดท่านมาเองหรือท่านนำมาให้เราเห็นเองก็เรากําหนดไงอสายใยท่านเต็มแผ่นดินไงตรงแผ่นดินโลกนะสายใยเป็นบาร,รมีท่านยังไม่ได้รวมเพราะนั้นนึกถึงท่านนะสายใยเก่าตั้งแต่อดีตท,ที่ท่านสร้างมามันไม่อยู่ทั่วไปอะ่ะเพราะนั้นบาร,รมีข้าอยู่ทั่วไป่านออมองเองไม่ต้องกลัวหรอกมีบ้านอยู่ใกล้วัดดีหรือไม่ดีครับ ก็ดีนะสวายให้วัดเลยมาอยู่ใกล้วัดไงเพราะเขาคิดว่าวัดจะมีผีวิญญาณเยอะอะไรอ่ป้าไปมนุษย์ก็ไปตามรมแล้วถ้าเกิดว่าวัดหลวงพี่ท่านไม่สวดมนต์แต่หนูสวดมนต์ทุกวันวิญญาณจะย้ายมาอยู่บ้านหนูแทนวัดแน่นอน<ง>นะเขาย้ายมาอยู่บ้านหนูเพราะเขาได้อายุจากหนูไง<อ>เขาอยู่วัดทําไมองวัดมีพระพุทธรูปเยอะนะฮะไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวกับพุทธรูก พระุทธรูปมันจะสว่างก็เกิดจากมนุษย์นเ,นนเนี๋ยเราสวดมนต์เนี่ยพระุทธรูปในรูปเนี่ยสว่างไวหมนตนะท่านสวดด้วยนาโต้ทุกทุกรูปเนี่ยจะเป็นในคอยังสวดกับเราเลยสว่างในคอเราเนี่ยแสงสว่างจากพระพุทธรูปเนี่ยมากน้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับการสร้างแล้วอธิษฐานค,คนที่สร้างมาอธิษฐานอธิษฐานไม่คือลูกลูกพุทธพุทธะนี้ท่านท่านไี่เกิดแล้วอย่างเป็นลูกพุทธะจริงๆนะไม่ใช่ลูจกจักรพรรดินะคือท่านไี่เกิดเนี่ยเวลาสร้างรูปเราเนี่ยคนที่สร้างก็ต้องอธิษฐานนาม,มาทาเข้าไปในรูป นั่นแหละท่านก็นอธิษฐานบรารมีพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันแปอนาคตะเป็นสายใายเดียวกันกันกบพุทธรูปอันเชิญเทวดาเทพพรมทั้งหลายมาโมทนาบุญมาเป็นพยานมาพุทธรูปองเนี้ยใครมาอธิษฐานเรืออะไรก็ได้ตามที่สิ่งที่เขาอธิษฐานตามทํานองของทำอะไรประมาณเนี้ยครับ มันอยู่ที่คนอธิษฐานครับแล้วมันอยู่ที่คนไปกราบไปเรื่อยๆแล้วไปขอเรื่อยๆเยนี่ยท่านก็จะไปเรื่อยๆไงมันมันมันเจริญศรัทธาของมนุษย์สัตว์วิญญาณไปเรื่อยๆไงจากพระหนึ่งองค์ใชออ่อันนี้เขาถามว่าอย่างเช่นรอบหกโมงเย็นใช่ไเขาสวดมนต์เสร็จแล้วสัพเพลเขาอธิษฐานเรื่องราวของเขาเสร็จ รอบสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมอีกส่วนเสร็จแล้วสับเพเขาก็อธิษฐานต้องอธิษฐานเหมือนเดิมทุกรอบไหมฮะัลวงตาอธิษฐานเหมือนเดิมเพิ่มเติมเรื่องราวใหม่ๆสมมุติวันหนึงเราสวดหกรอบเราก็อธิษฐานเหมือนเดิมทุกครั้งถูกแล้วก็อชีได้อธิอธิฐานแล้วเนี่ยครั้งหน้าอธิฐานต่อก็ต่อไปเรื่อยๆไงเข้าใจไหมเนี่ยอีิสําเร็จแล้วเนี่ยก็หยุดแล้ว เรื่องเราข้างหน้าเนี่ยก็อธิษฐานต่ออีกครับการอธิษฐานเหมือนเดิมทุกครั้งที่เราสวดมนต์อธิษฐานจนได้แหละเพื่อให้มันตอบย้ำนะใช่ถ้าไม่ได้ก็ไม่หยุดอ่ะอลองอธิษฐานในตุกขอถูกลอตเตอรี่ลงมาที่หนึ่งทุกวันเอาสักสิบปีดูเอาเอาจารย์ทุกวันแล้วต้องมีสักวันทุกครั้งที่สวดเอาอเอเ แน่จริงอดทนขนาดนั้นไม่เอาเรื่องอื่นเลยนะห้ามลืมนะเออลองดูสิหนึ่งในนั้นอยู่ที่นั่นนะเอาลาวก็ได้เอาเวียดนามก็ได้แต่ครับมันอยู่ทุกคนอธิษฐานหรอกอธิษฐานได้เร็วหรือช้ามันอยู่ที่อยู่ที่กำลังอธิษฐานอยู่ที่เจตนาอยู่ที่พลังงาน อยู่ที่ขึ้นไม่เปลี่ยนอยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่ความเชื่ออ้ยหลายอย่างเชื่อว่าได้แน่นอนความเชื่อความศรัทธานี่มีผลให้สำเร็จโอ้อมัน <c oughs> มันทำให้มีแข็งแกร่งนะทุก <c oughs> เชื่อว่าได้แน่นอนกูไม่หยุดนะตายเป็นตายอะ่ะโอ้โหเอาศรัทธาเป็นที่ตั้งถูกต้องเลยครับ <c oughs> ศัทธาปัญญาเราต้องเอาแบบไหนนำฮะอยู่ที่เราฮะถ้าเรามีามีมีความศรัทธาขาดปัญญา็าจ,จะอาจจะไม่ครบก็ได้อถ้าได้แล้วอาจจะเปรก็ได้เขาบอกว่า เขาคิดว่าเขามีบุญน้อยจะขอไปเกิดเป็นแค่เทวดาก็พอแล้วนะฮะท่นอารโอ้ยประมาตัวเองคนที่จะบุญมากเขาก็บุญน้อยมาก่อนนั้นนะเขาจะธุรกิจเขาจเจริญรุ่งเรืองเขาก็ทําจากเล็กๆกันหลบใช่ไหมล่ะเขาจะรู้เรื่องอนะ่ะเขาก็เรียนจากกอไก<ห>่เนี่ยกว่าจะไปถึงน <ust. S 2> ู่นอ่ะปอตีปอโทปอเอกนู่น ล้าก็มาตัวเองนะเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องการเรีนว่าายเกิดนะค่อยๆฝึกไปดีสวดมนต์ภาวนาสามารถทําให้วิมานเราใหญ่โตขึ้นหรือมีออปชั่นมากขึ้นได้ไหมมากขึ้นทุกครั้งคะแค่เราสวดมนต์ภาวนาวันนี้ที่สวดได้ด้วยอสมัยอยู่กับท่านท่านบอกเองสวดมนต์เองก็มีวิมานแล้วค ในบทสวดมันเป็นไตรสนา,นาคมไงมันเป็นบาร,รมีรวมของผู้รียเจ้าในอดีตปัจจุบันสามสิบชาติด้วยอยู่ในนั่นนะอยู่ในบทสวดอยู่ที่ไตรสนา,นาคมะทีนี้เราอยากเช็ควิม,มานน่ยว่าปัจจุบันเราทําบุญมาขนาดไหนวิม,มานเราเป็นแบบไหนแล้วเนี่ยโอ้ติดต่อลุงปูให้ได้ก่อนนะ <laughs> มันง่ายดีเราก็จะไปท่องห้องในโลกวิญญาณ เราก็จะไปท่องแบบคนที่รู้จักเราเนี่ยมีในอดีตปัจจุบันเนี่ยที่มันตายไปแล้วเนี่ยเราดูพฤติกรรมมันแล้วเนี่ยมันต้องไปแน่นอนเลยอาจจะลงข้างล่างจะไปข้างบนก็ได้เราไปคุยกับเขาได้ <Okay. S 1> ฝึกโุกทุก <laughs> อย่างฝึกได้หมดเลย <laughs> ถ้าเราฝึกอะมนุษย์นไปได้ทุกภูมนะิน่ะมนุษย์เนี่ยมีมนุษย์เนี่ย ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเนี่ยฝึกไปได้ทุกภูมิเลยแต่ถ้าตายแล้วไปไม่ได้ไปภูมินั้นภูมนั้นคุณจะกล้าฝึกไหมล่ะเอาไปกินนอนสวนมนสักสองวันก่อนห้ามคุยอยู่กับขื่นพดนมนต์อย่างเดียวเนี่ได้ไหมเอาห้ามเร็นโทรศัพท์มาอันดับแรกเลยจิตจดจ่ออยู่ในกรรมฐานนี่แหละใช่ไหมกินนอนสวดมนต สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนดูตรงนี้แหละตั้งสัจจะเลยเป็นวันเป็นวันไปวันไหนมันไปน่นไปนี่ก็พิจาาเช้าออิท่สานเย็นพิจา,า,ารณาเช้าทิฐานเย็นที่นาจากวันเป็นเดือนจากเดือนไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหคุยกับผีไม่ได้ให้มันรู้เป